เอ้ยเอ้ย yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าทหารเรือแล้วก็เหล่าโจรสลัดทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ อ่า ก็ ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวผล อ่า ผลอะไรนะทุกคนครับ คือเขาชื่อผลอะไรนะ Falcon นะครับ นั่นก็คือ อ่า เป็นอัตลักษณ์อัตลักษณ์หนึ่งนะครับ อ่า หรืออีกชื่อหนึ่งก็ชื่อผู้ใช้นะครับ ก็คือฮอกนั่นเองนะฮะ อ้าวไม่ใช่นะครับ คนละเรื่อง <laughs> อธิบายมาตั้งนานนะครับ คนละเรื่องนะฮะ โอเคครับ ก็คือว่าผลปีศาจนี้นะครับ มันก็เป็นผลปีศาจสายโซออนนั่นเองนะฮะ ก็คือว่าผู้ใช้ผลปีศาจนี้นะฮะ จากที่ผมเดาแล้วน่าจะคือเปรูนะฮะทุกคน ถ้าใครเคยดูนะครับ เปรูนะครับเขาก็จะอยู่ในภาคของอาราบัสตานะฮะ ที่เขาแบกระเบิดออกไประเบิดตู้ม แต่ก็ไม่ตายนะครับ รอดมาได้นะฮะ โอเคก็เอ่อมาได้ผลนี้ให้เราใช้กันนะครับ <laughs> เออ นั่นแหละครับทุกคนก็อ่าเรามาดูรีวิวกันดีกว่านะฮะ โอเคฮะทุกคนครับก็นี่เลยนะครับ ผล Falcon นะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูก่อนนะว่า หน้าตามันเป็นยังไงนะฮะ โอเคไปดูกันเลยปุ๊บกดเข้ามาที่ร้านค้านะฮะ แล้วก็กด content อ่า continue เออ <laughs> ผมจะออกจะโง่ภาษาอังกฤษหน่อยนะทุกคนครับ ก็อ่าอยู่ไหนนะ เออเลยมาแล้ว นี่ครับทุกคนผล Falcon นะครับ ก็อ่านี่นะครับใช้อ่า mastery สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็หน้าตาของไอคอนผลมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคเป็นรูปปีกนะฮะ อ่า Falcon นกอินทรีนะครับ Falcon เออทุกคนครับ คือว่าเสื้อผมนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะครับ ว่าพี่ครับผมอยากให้พี่ขายเสื้อครับอะไรอย่างนี้ แล้วก็กางเกงด้วยนะฮะ <laughs> คือใส่ช้างดาวนะครับ อ่ารองเท้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ จะมีสกรีนช้างดาวอยู่นะฮะ ก็แสดงถึงความเกลือ แล้วก็ดวงที่มันโคตรจะส้นตีนนั่นเองนะฮะ โอเค แล้วผมก็ขออีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือว่าใครอยากรู้วิธีเอาวาคิลี่ภายในห้านาทีบ้างครับ ทุกคนครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะมาสอนแบบรวดเร็วเลยนะฮะ ก็ขอให้คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะฮะ หรือว่าจะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันก็ได้นะครับ โอเค บ่นกันมานานนะครับ โอ้โห คนดูอาจจะแบบอะไรของมึงวะบ่นอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะรีวิวกูรำคาญและอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเคครับ ใจเย็นๆนะฮะ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่ง dislike กันนะฮะ โอเคครับ มากันที่ skill Z นะครับ ก็คือว่า skill Z นะครับ ใช้ mastery แค่หนึ่งเองนะครับ ทุกคนครับ ก็กดไปเลยนะครับ โอ้โห โคตรเท่เลยครับ โอ้ท่านผู้ชม โอ้โห ดู โอ้โห มีปีกด้วยนะครับ อ่า ร่างไฮบริดนะครับ ไฮบริด เออ อ่า ผล อ่า ผู้ใช้ผลปีศาจสายโซออนร่างไฮบริดนะฮะ อ่า นี่เลยมันก็จะมีปีกนกอินทรีมาจาก อ่า เขาเรียกว่าข้างหลังเรานะฮะ อ่า โอเคครับ ต่อไปนะครับ ก็คือ skill แล้วนะ อันนี้นะครับ skill แรกก็ใช้ mastery อยู่แค่หนึ่งเองเหมือนกันนะครับ ก็คือ อ่า นี่เลย skill จะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน skill X นะครับ ปื๊บ อ่า จะเป็นแบบนี้เลย ต่อมานะครับ ก็คือ skill B นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ skill C นะครับ Bone Cut Cut อะไรวะ Crusher อ๋อ Bone Crusher หรือเปล่า โอเค skill C ครับ ไหนทุกคนดูครับ โอ้ย skill C นะครับ ก็จะทำการกระโดดถีบนะครับ แล้วก็ทุ่มลงพื้น ต่อมานะครับ skill V ครับ skill V นี่ อ่า น่าจะเป็นการพุ่งเฉยๆนะครับ ทุกคนดูครับ skill V อ่า แค่นี้เลยนะฮะ <laughs> เออ ง่ายๆแค่นี้เลยนะ จริงๆ skill X ใหม่ครับ ป้าบ แล้วก็ skill ที่สามครับ skill C ป้าบ แล้วก็ skill V นะครับ อ่า ยังไม่ cooldown นะครับ ใจเย็นๆ โอเค skill V ครับ ปื๊บ อ่า ประมาณนี้ อาจจะปะกึบ อาจจะปะเฮย อาจจะปะละเฮยเกยเกย อ่า ก็อาจจะพูดมากไปนิดนึงนะฮะ ก็ขออภัยคนที่รำคาญด้วยนะฮะ โอเคครับ skill skill X ใหม่นะครับ นี่ครับทุกคน skill X ป้าบเข้าไป แต่ผมว่านะ ถ้าจะ combo นะครับ น่าจะเริ่มด้วย skill เอ่อ skill V C แล้วก็ X ซะมากกว่านะครับ ทุกคนครับ ดู skill V นะครับ ปื๊บ แล้วก็ skill C ครับ ป้าบ แล้วก็ skill X ครับ ปื๊บ <laughs> เอาจริงๆมันก็แทบจะ combo ไม่ได้เลยนะครับ ทุกคนครับ ก็อ่ามาเล่นๆแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่ได้มีอะไรนะฮะ โอเคครับ ทุกคนต่อมาก็ skill สุดท้ายนะครับ skill F skill F นะครับ ก็จะเป็น skill บินนั่นเอง ก็คือ skill flying นะครับ อ่า หรือว่า fly หรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้ อ่า เป็นไงครับทุกคนได้ยินเสียงนกหรือเปล่า <laughs> คือนกเขารู้นะครับว่าผมกำลังรีวิวผล Falcon อยู่ เขาก็เลยร้องนะฮะ อ่า ทุกคนฟังครับ ไม่ร้องนะฮะ ตอนให้ร้องไม่ร้อง <laughs> โอเคครับทุกคน skill F นะครับ ก็เป็นการกด skill F ค้าง เขาก็จะทำการบินแบบนี้เลยนะฮะ ถามว่าความเร็วมันเร็วไหม ก็ไม่เร็วนะครับทุกคนครับ คืออาจจะบินสู้ผลมังกรไม่ได้นะ ผลมังกรอาจจะเร็วกว่านิดนึงนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็ อ่า เล่น คือ <laughs> ผล Falcon ก็ผมก็ถ้าให้แนะนำก็ไม่แนะนำหรอกครับ แต่ผมชอบปีกมันนะ ปีกมันเท่ดี ปื๊บ อ่าฮะ โดนไปดี โดนไปดีอ่ะโดนไปดี ไอ้บอทโง่ ไอ้บอทมันโง่นะครับ ไอ้บอทมันโง่ เออบอทมันโง่ อ่าทุกคนครับคือใช่ว่าในข้อเสียนะครับ มันก็จะไม่มีข้อดีเลยนะครับ ข้อดีนะครับก็คือมันสามารถบินขึ้นที่สูงได้แบบง่ายๆเลยนะฮะทุกคนครับ มันแบบว่า skill บินของเขานะครับ มันอิสระมากเลยนะทุกคนดูครับอ่าเห็นไหมมันจะไปไหนก็ได้นะครับ ไม่ช้าเกินไปแล้วก็ไม่เร็วเกินไปนะฮะแต่ถ้าจะเอาไว้บินข้ามเกาะนี่ก็อ่าแนะนำเป็นนั่งเรือดีกว่านะ <laughs> นั่งเรือจะเร็วกว่าเยอะเลยนะฮะอ่าผมลองมาแล้วนะครับ บินข้ามเกาะโอ้โห เปื่อยเลยนะครับ กดจนนิ้วล็อกเลยเออก็แนะนำนะครับให้นั่งเรือเอาดีกว่านะฮะเอ้าสวัสดีครับอาตมาอาตมาไปไหนเอ่ยอาตมา อาตมาอยากโดนกระทืบหรือเปล่าครับผมนี่ผล Falcon อ่าเดี๋ยวผมจะตามไปกระทืบอาตมาแล้วกันนะครับเออ อุ้ยไม่เอาไม่เอาทุกคน โอเคครับทุกคนครับเมื่อกี้ก็ลืมตัวไปนิดนึงนะครับนรกน่าจะกินกับบานไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ เออก็ถ้าคือผมไม่ได้ตั้งใจจะพูดนะครับ ทุกคนผมก็นึกได้นะก็เลยแบบเออตามนั้นนะครับ ก็เผลอหลุดไปแล้วนะครับ ก็เออไม่รู้ก็ไม่นับแล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ทุกคนครับโอเคฮะถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ แล้วก็อ่าอย่าลืมคอมเมนต์ให้ขายเสื้อกันเยอะๆนะครับ โอเคครับทุกคนผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
It's the dream.